คลิปนี้นะครับ คลิปเฟ็ดเฟ่สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เราจะเอาภาพที่แบบว่าทุกคนนี่ไม่เคยเห็นแน่นอน เพราะว่าไม่ได้ไปทำงานด้วยกันใช่ไหม <laughs> แล้วก็จะมาบอกว่า เหตุผลส่วนตัวว่าทำไมเฟเฟ่ถึงเลิกทำหยุดทำแยกย้าย อะไรก็ตามแต่ที่ทุกคนคิดกันแล้วก็เข้าใจ กันว่าแบบไหนก็แล้วแต่เลย แต่คือวันนี้ผมจะมาบอกเหตุผลส่วนตัวของผมว่าทำไม ถึงแยกกันหยุดทำแต่แต่ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเรามาดูไอ้นี่ก่อนเรามาดูผมจะพาไปดูว่า ก่อนที่จะเลิกทำเนี่ยคลิปสุดท้ายของเราเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง เราพามาดูวิธีกระบวนการทำงานว่าเผื่อให้มันเป็นแบบวิทยาทานให้กับน้องๆที่อยากจะ ทำแบบเราที่เห็นเราเป็นไอดอลอะไรก็ตามแต่จริงๆไอดอล ก็แบบ เชิดชูได้ชอบได้แต่คนเราก็คงทำอะไรไม่เหมือนกันก็วันนี้จะพามาดูนี่เลย ช่วงแรกก็นะช่วงนี้นะก็โควิดนะสองพันยี่สิบเอ็ดจารึกกันไว้เราก็ประชุมไอเดียกันก่อนนัดประชุมซูมกันว่าแบบเฮ้ยใครมีไอเดียอะไรยังไงมีความคิดเห็นยังไงอะไรดีๆเราควรจะทำคลิปแบบไหนกับคนดูอะไรเงี้ย จริงๆก็นั่งคุยกันเพลิดเพลิน สิ่งสำคัญที่สุดในการทำงานกับเพื่อนและสุขสนุก ไปกับมันเนี่ย แล้วก็พยายามทำคลิปออกมาให้ดีเนี่ย อันนี้ก็คือเหตุผลส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับคนอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนกันเพื่อนคนอื่นอาจจะคิดไม่เหมือนกันแต่ของผมอะไอเดียจะดีไม่ดีผมว่าความสนุกหรือ คือหรือคลิปที่ดีมันมาจากการอุดรอยรั่วเว้ยแต่ละคนแม่งมีความเก่งที่แตกต่างกันยัดมีความตลกต้ามีความ อ่าตัวปูตัวฮามีความคิดสร้างสรรค์ก๊อฟมีความคิดที่แปลกแนวแหวกแนว อ่าต้อมชิวมีความคิดที่เป็นระบบระเบียบอะไรเงี้ย คนไอเบียร์สดเป็นคนที่ขี้เกียจกวนตีนหรืออะไรอย่างงี้คนอื่นมีความแบบ ตัวเออแต่ละคนมันมีแบบจุดเด่นจุดพิเศษของแต่ละคนเนี่ยเราถ้าเราเอาจุดเด่นของแต่ละคนมารวมกันเนี่ย เราก็สามารถปิดรูรั่วสิ่งที่เราไม่ถนัดได้ แต่เวลาแบบเราทำงาน โยนไอเดียกันน่ะบางครั้งมันก็จะแน่นเกินไปมันก็เต็มเกินไปไอเดียมันก็จะแบบสุดยอดมากเกินไปบางครั้งถ้าเราแบบ ต้องทำคลิปมาแล้วมันเยอะขนาดนั้นไอเดียมันจะมั่วมันจะสดสมปนเป อะไรขนาดนั้นบางครั้งเราก็ต้องตัดทอนมันออกบ้างโดยเราต้องใช้ความเชื่อใจ ของกันและกันในการทำงานตัดไอเดียของใครออก ทำให้ไอเดียนั้นมันคมอะไรเงี้ยเออมันก็ต้องใช้ความเชื่อซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย แต่ไอเรื่องที่แบบอุดรอยรั่วแล้วทำให้มันดีเนี่ยมันดีอยู่แล้วแหละแต่ที่แบบต้องตัดเนี่ยมันอาจจะแบบเกรงใจกันแต่ไม่ต้องกลัวการทำกับเฟเฟ่เนี่ยทำเฟเฟ่มาหลังๆเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าถ้าไอเดียไหนไม่ได้ใช้เราจะเก็บไว้เก็บเป็นไฟล์ไว้ส่งเมลหรือ เก็บใส่ในคอมไว้เผื่อวันหนึ่งเราได้ใช้ไอเดียนั้นอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำงานของพวกเรานะครับผม ก็แล้วจริงๆอ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคน ที่ทำงานกับเพื่อนๆและอยากทำ YouTube แบบพวกเราอะไรเงี้ยทำงานเป็นกลุ่มทำงานแบบเจ็บตัวก็คือการ คือทำงานกับเพื่อนเนี่ยคือแม่งหอมหวานเว้ยแม่งแบบ แม่งคือแบบได้เงินได้ความสุขได้ความสบายอะก็เหมือนกินขนมหวานกินขนมเค้กทุกวันอะคือกินบ่อยๆแม่งก็ไม่ดีต่อร่างกายแม่งก็แบบว่าคือแม่งกินบ่อยๆก็เดี๋ยวเป็นโรคเป็นโรคอะไรอะเป็นโรคขี้เกียจเงี้ยเป็นโรคความรักสบายเป็นโรคการกระจายรับผิดชอบเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวทำพร้อมกับเพื่อนดีกว่าเดี๋ยวให้เพื่อนช่วยทำดีกว่านะมันเป็นการแบบกระจายความรับผิดชอบมันมีทฤษฎีหาอะไรของแม่งอยู่อ่ะเออแต่พอเจอจริงๆแล้วเออแม่งก็จริงนี่หว่าอะไรเงี้ยแบบ เออแบบแต่จริงๆพอนานๆแม่งก็แบบไม่ดีอ่ะสุขภาพอ่ะคือแบบกินขนมหวานทุกวันแม่งไม่ดีเราควรแม่งจะแบบแบ่งเวลามีช่องว่างให้กับตัวเองมีช่องว่างให้กับครอบครัวหาความรู้เพิ่มหา เขาเรียกว่าอะไรแบบ เสพเสพงานเพิ่มหรือมีไอเดียอะไรใหม่ๆเพิ่มเหมือนเราไปกินอะไรให้มันครบห้าหมู่แบบเออเราไปใช้ชีวิตของเรามีครอบครัวไปทำตามความฝันนู่นนี่นั่นเออร่างกายมันถึงได้แข็งแรงการทำงานกับเพื่อน ถ้าจริงๆเฟ่ๆถ้าไม่หยุดทำอ่ะ ก็ควรจะแยกไปทำ ไปกินอย่างอื่นบ้างเพื่อจะได้ให้ไม่เบื่อเฟเฟ่ไม่ให้เบื่อขนมหวานนี้ขนมหวานนี้มันจะได้หอมหวานตลอดไปนะครับอันนี้ก็เป็นการแนะนำว่าถ้าทำงานกับเพื่อนก็ควรจะ ไปเติมสิ่งอื่นบ้างนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างที่ตั้งแต่ตอนทำเฟเฟ่แล้วแบบอยากพูดเผื่อคนอยากทำตามอยากเป็นแบบสายโหดเป็นตัวแกล้งบทบาทเหมือนตัวผมนะครับก็คือแบบไม่ใช่ตัวโดนนะเป็นตัวกระทำเขาก็คือ จริงๆการเป็นคนทำเพื่อนๆเนี่ยแม่ง แม่งไม่เจ็บก็จริงอ่ะไอ้เหี้ยแต่จริงๆแล้วแม่งเจ็บนะเว้ยคือเราเห็นว่าแบบมือเราเป็นคนแบบแกล้งเพื่อนให้เจ็บอ่ะคือเห็นแม่งร้องเห็นแม่งอย่างมีเคสเคสหนึ่งที่แบบ เผาหัวเผาหูไอ้ตั้มจนแบบตั้มแม่งเข้าโรงพยาบาลแล้วเราต้องพาเพื่อนเข้าโรงพยาบาลเราเห็นเพื่อนแม่งพันหูเจ็บปวดรวดร้าวแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วแบบ ต้องล้างน้ำเกลือต้องนู่นนี่นั่นอ่ะคือ โหแม่งเจ็บนะเว้ยแล้วแบบ ใครๆแม่งก็ไม่อยาก ทำเพื่อนขนาดนั้นป่าวะการเป็นตัวทำเป็นตัวแกล้งคือแบบ ถ้าแบบจริงๆคือแม่งต้องมี สติที่สุดเลยเพราะว่าแม่งต้องคำนวณสิ่งที่จะเกิดขึ้นต้องแบบไม่ใช่เอามันอย่างเดียวอ่ะแม่งแม่งไม่มันหรอกบอกเลย สติเท่านั้นน่ะที่จะทำให้ความสนุกอยู่ในขอบเขตได้อ่ะ เนี่ยแหละ สิ่งที่อยากบอก แล้วก็สุดท้ายเลยคือการที่ไม่ได้ทำเฟเฟ่เนี่ยสำหรับผมเนี่ยแม่งไม่ใช่แค่เหตุผลเดียวสองเหตุผลขนมหวานไม่ขนมหวานดีไม่ดีคือแม่งมีหลายเหตุผลมากแม่งมีทั้งปัจจัยภายนอกปัจจัยภายใน ภายในตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรปัจจัยเรื่องเพื่อนเรื่องลูกค้าเรื่องคนดูเรื่องวงจรธุรกิจเรื่องการเงินการทำงานความฝันใหม่ๆคือแม่งเยอะมากอ่ะ คือไม่ใช่แบบว่าอุ้ยเฟเฟ่เลิกทำทำไมถึงเลิกทำอ่ะโอ้พวกเราปรับตัวมาเป็นแบบสองสามปีเราทำกันมาหมดแล้วปรับกันมาหมดแล้วจนมันถึงจุดหนึ่งที่แบบว่า เฮ้ย เฮียแยกกันดีกว่าวะแยกกันตอนเนี้ยเฮียแม่งจะไม่พังนะเว้ยแม่งจะไม่พังทั้งหมดนะเว้ยความเป็นเพื่อนธุรกิจ เรียกว่าอะไรครอบครัวความฝันตัวเองคนดูเนี่ยแม่งจะได้ไม่พังนะเว้ยคือพวกเราอ่ะ พูดง่ายๆคือ พวกเราเลือกเก็บสิ่งที่ดีๆไว้ในแบบของพวกเราเนี่ยเออให้มันจบตอนเนี้ยดีกว่า แม่งพังไปทุกอย่างเว้ยเออเนี่ยแม่งคือเหตุผลของผม แล้วก็ฝาก ทุกคนได้รับรู้ไว้แต่ยังไงอ่ะพวกเราแม่งก็เป็นเพื่อนกันพวกเราแม่งก็ได้รู้จักกัน ทั้งคนดูทั้งเราทั้ง ลูกค้าหรือก็ตามแต่เออแม่งก็รู้จักกันแล้วแม่งก็รู้จักกันตลอดไปเว้ย เจอกันก็ทักทายกันได้ตามปกติ มีอะไรก็สอบถามกันได้ปรึกษากันได้เพราะเราคือเพื่อนกันเด้อโหอะไรขนาดนั้นก็ขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังถ้าใครอยากรู้เรื่องเฟเฟ่ถ้ามันมีอะไรอัปเดตสองพันยี่สิบสอง สองพันห้าสิบอะไรเงี้ยก็กด Subscribe กดไลค์ช่อง เจมส์ห้าร้อย Inspiration ไว้นะครับเผื่อโหมด It My Friend ของผมก็จะได้ถ่ายเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนได้อัปเดตว่า My Friend ของผมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างก็วันนี้สวัสดี ราตรีสวัสดิ์เฮ้ยอะไรวะไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
วันแรกที่เจอก็ไม่ค่อยชอบที่หน้าแต่พออยู่ด้วยกันมาก็โอเคนะคบกันไปคบกันมาเนี่ยเรื่องดีๆก็ไม่ค่อยทำกันหรอกแต่เรื่องระยำนี่ก็ทำกันบ่อยนะหัดดูดบุหรี่ครั้งแรกโดดเรียนไปกินเหล้านั่งชักว่าวด้วยกันนี่โหเรื่องเหี้ยๆนี่กินท่อมนี่ดูดกัญชาเคยเกือบจะติดยาทีนึงแต่มึงห้ามไว้โชคดีที่ยังมีมึงเป็นเพื่อนนี่ใครจะด่ามึงยังไงนี่กูไม่สนเลยนะกูบอกอย่างเดียวมึงแม่งเพื่อนกูไอ้สัตว์เลยโอ้ยสัตว์ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย ตีหม้อชักว่าวเด้าลม ที่ไปแนนซี่ก็เลือกหญิงคนเดียวกันรับปริญญาก็ไม่มาก็เพราะว่ามึงสำลางไม่ทันงานบวชก็ไม่มาก็เพราะว่าเมาตั้งแต่แห่นาคแล้วงานแต่งก็ไม่มาเพราะว่าโจทย์มึงเยอะเหลือเกินแต่งานศพเนี่ยเออเคยสัญญากันไว้ว่าต้องเจอกันแล้วก็สัญญาอีกนะว่าอย่าร้องไห้ไอ้เหี้ยทำหน้าถ้าเกิดไม่ร้องไห้เนี่ย
จากกันไกล ห่างเพียงไหน จดจำไว้ เราคือเพื่อน กัน